เราเห็นคนทำดี เราสรรเสริญไหม เราเห็นคนทำดีคนหนึ่งนิ่งคนหนึ่งสรรเสริญคนไหนดีกว่ากัน คนสรรเสริญดีกว่า โยมเห็นคน จูงมือคนแก่ข้ามถนนช่วยคนพิการข้ามถนน ใช่ไหม ใจโยมคิดยังไง เฉยๆหรือใจโยมคิดโอ้โหน่าสรรเสริญจังเลยคนนี้ นะ การคิดสรรเสริญดีกว่า ชื่นชม ยินดี ชักชวน มีมุทิตาจิตและชักชวนให้คนอื่นทำ เห็นคนทำดีโยมต้องชักชวนด้วย โยมจะขยายกุศลกรรมบท10นั้นเป็น40นะ จากกุศลกรรมบท10ธรรมดา ก็จะขยายไป40ขยายไป30ขยายไป40ได้ เห็นคนทำอกุศลแล้วสรรเสริญไหม เลิกทำไหมเอาก่อนเลิกทำไหม สมมติว่าตอนเนี้ย โยมเล่นสื่อออนไลน์กันมาก โยมก็ด่าเข้าไปแล้วโยมก็ฝังชิปเลยด่าตลอดกาล ใช่ไหม แต่คนโน้นทำดีแล้ว ประพฤติดีแล้ว แก้ไขดีแล้ว แต่โยมยังด่าว่าเขาอยู่ เป็นกรรมของโยมไหม กรรมโยมก็ฝังชิปเหมือนกัน ใช่ไหม เหมือนกันไหมหลักการเดียวกันเพราะจิตโยมจะผูกอาฆาตพยาบาทอยู่กับตรงนั้นโยมก็ระลึกได้ตรงนั้นบ่อยๆจริงไหม ถ้าคนนั้นไม่แก้ก็เรื่องของเขาใช่ไหม อย่าไปกังวลว่า สื่อใดออกไปแล้วไม่ยอมแก้ข่าวอย่างโน้นอย่างนี้ปล่อยเลยนั่นคือเขากำลังสร้างกรรมของเขาเองถูกต้องไหม เขากำลังฝังชิป นะฝังอกุศลมูลของเขาให้หนาแน่นพอกพูนขึ้น อกุศลเกิดเขาเอง ไม่ต้องไปอาทรร้อนใจเลย เรามีหน้าที่ทำความดีออกไป ส่วนคนเห็นความดีแล้วไม่สรรเสริญเรื่องของเขา เขาไม่ได้ อานิสงส์ของกุศลกรรมบท10อีก30ที่เหลือใช่ไหม แต่เขาชักชวน นะเพื่อนฝูงให้ช่วยกันดิบอกความดีคนนี้เข้าไป คนนี้ได้ไหมได้ แล้วเขายินดีไหมหรือเอ้ยมันไส้มันว่ะอย่าเลยนะนี่ก็ไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้ายินดีก็ได้ใช่ไหม ชักชวนด้วยไหมยินดีด้วยไหมสรรเสริญด้วยไหมเห็นไหม โยมก็จะได้ครบได้กุศลกรรมบท40ใช่ไหมนี่ เพราะฉะนั้นสัตว์โลกก็เป็นไปตามกรรม ใช่ไหม เวลาพระองค์บอกว่าเวลาคิดว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเนี่ยพยาบาทจะละไป โยมจะละพยาบาทได้ ก็ไม่ต้องไปพยาบาท เพราะ เดี๋ยวกรรมก็ จัดการกับเขาเองใช่ไหม มันจะมีเหตุไปเองแหละให้เป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้ นะ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคก็จะตรัสไว้อย่างถูกต้อง ว่า สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้น ผลของกรรมนะไม่ใช่ทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้น ทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้นนะ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมแล้วจากนั้นเนี่ย ก็ทำกรรมอย่างไรก็รับผลของกรรมอย่างนั้น